มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โคราชยังอ่วมนะคะ น้ำทะลักท่วมวัด เร่งอพยพพระและชาวบ้านที่เดือดร้อน เจ้าหน้าที่เร่งช่วยค่ะ โคราชยังคงอ่วมนะคะ น้ำทะลักท่วมวัดค่ะ เร่งอพยพพระ แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ต้องไปกางเต็นท์อยู่ริมถนน โรงเรียนนะคะ อ่วม ปิดเรียนชั่วคราวแล้วค่ะสองแห่ง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นหลังปริมาณน้ำนะคะ ที่ลำน้ำมูลได้ไหลเอ่อเข้าท่วมภายในวัด ธรรมทานวนาราม ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง สูงเกือบ สอง เมตรค่ะ พระภิกษุสงฆ์ต้องอพยพออกจากวัดไปกางเต็นท์จำวัดอยู่ริมถนนค่ะ ซึ่งปริมาณน้ำมูลได้ไหลเข้าท่วมบริเวณวัดแล้วก็บ้านเรือนของประชาชน ที่อยู่ติดกับวัดนะคะจำนวนหลายสิบหลังคาเรือน ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเรือติดเครื่องยนต์ออกไปให้การช่วยเหลือและเข้าสำรวจสิ่งของภายในบริเวณวัด ป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพจะเข้าไปขโมยสิ่งของในช่วงที่เกิดน้ำท่วมค่ะ โดยปริมาณน้ำในลำน้ำมูลที่เพิ่มสูงขึ้น ยังได้ทะลักเข้าท่วมโรงเรียนบ้านหนองโจดหมู่ที่หกตำบลลำมูล ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา โดยน้ำไหลเข้าท่วมภายในตัวอาคารเรียนชั้นล่างนะคะ หอประชุมโรงเรียนแล้วก็โรงอาหาร ระดับน้ำนะคะท่วมสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และมีแนวโน้มว่าจะท่วมสูงขึ้นอีกค่ะ ทางโรงเรียนจึงสั่งปิดเรียนชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ ขณะนี้มีโรงเรียนสองแห่งแล้วที่น้ำท่วม ทำให้ต้องปิดการเรียน การสอน ได้แก่โรงเรียนบ้านโนนมันเทศ แล้วก็โรงเรียนบ้านหนองโจดค่ะ นอกจากนี้ยังพบปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบ ทำให้ชาวบ้านใน เจ็ด หมู่บ้านนะคะจำนวน ห้าร้อย หลังคาเรือน ของตำบลลำมูล อำเภอโนนสูงนะคะ ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ ชาวบ้านต้องการยารักษาโรค อาหารแล้วก็น้ำดื่มเป็นจำนวนมาก เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ถูกน้ำท่วมบ้านสูงไม่กล้าออกมาข้างนอกบ้าน เพราะเป็นห่วงทรัพย์สินของตนเองค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวโคราชค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ